ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในอยู่กับถังถังน้ำมนต์นะครับนี่ถังน้ำมนต์นะครับ ครับผม
มีแต่แป้งนะครับ
ครับผมแป้งแป้งใช้แป้งแทนนะครับ ครับผม เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
ไหนไหนไหนโอ้ไม่เข้าหรอก
บ่เขาหูมันน้อย ไหนลองเสียเบิ้งหน่อย
นี่ไม่ได้แค่ไปเลยเดียวก็เขาดอก
บ่ได้บ่ได้อย่าไปเฮ็ด
มันบ่ได้ มันเสียนี่โว้ย อีห่านี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าครับผม เข้าได้จริงครับเข้าได้จริงครับ
ถอย
ครับผม
ถอยถอยถอยบ้านถอย
มีโชคมีลาภครับ
น่าจะหัดซ้อนรถนะก็อะไร อันนี้ครับเป็นเป็นช้างในตำนานนะครับ
อย่างที่เนาะ
ช้างนะ
ไว้ข้างงายาวก็จะแบบนี้แหละ
เดี๋ยวให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าครับช้างในตำนานครับนี่ช้างงาเข้าครับ
ปะปะมันตัว
นี่ครับเขาเรียกช้างในตำนานนะครับ
ช้างอะไรอย่างนี้ครับเนี่ย
เอาช้างงายาวเนาะ
อันนี้งาในตำนานนะครับ
งาทำไมออกอย่างนี้ เจียวเจียวลองลองงัดงัดงามๆเบิ้งงัดงามๆไหม ดูไว้ว่าทรงว่างานจะเป็นแบบไหนถ้าโตไปนี่
เอาครับผม
นี่นะ
จะจะจะให้ ควานเล็ก คือพอเลย เป็นเป็นเป็นประธานในการทำพิธีนะครับ
ครับ
ท่านควานเล็กนะครับเอามาเลยครับผมควานเล็กครับ
มามามา
มาจบคาถาให้หน่อยครับ
เอา อ่า อาสาสา
ครับ ก็ทำพิธีแล้วนะครับ
ข้าพเจ้าขอพระเจ้าคุณพระเจ้า
ระวังง่าเด้อระวังง่าเด้อ
เสียวๆนะครับงายาวมากเลยวันนี้
แม่ยานางรถสิบโลนะหกโลสิบโล
สิบล้อครับสิบล้อ
แม่ยานางสิบโลเด้อมื้อนี้อ่า ไอ้เฮ็ดพิธีไอ้หยังอาบน้ำมนต์ให้ได้มื้อนี้
ครับผม
ให้ คำให้คุณเด้อเดินทางตลอดปลอดภัยคลาดจากพยานอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเด้อบ่ไป อย่าเดินทางไกลเดินทางไกลก็ให้แม่ยานางสิบล้อคุ้มครองทางสร้างทางคนเด้อให้คำให้คุณเด้ออยู่เย็นเป็นสุขทางสร้างทางคน เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเด้อสาธุสาธุเด้อที่นี่ก็อาจารย์เพิ่นก็สิ
ติดต่อมนต์เนาะ
พระพรหมน้ำมนต์ให้กับรถสิบล้อของ อาจารย์อาจารย์บอยอาจารย์บอย
ใคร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 สิบสองบาทครับ
ง่าง่าม
โอ้
ใครสิบสองบาทนะครับเนี่ย
ไม่ธรรมดานะครับ
ใครเก่าแก่มากเลยครับสิบสองบาทนะครับ ครับผม
แก่นะครับ
เอา
เอาครับผม
เอาเป่า ตัก เป่า เป่าเป่า
โดนปล่อยเต็มๆเลยนะ
อ่า
โอ้โห
ไอ้เพิ่นเนี่ยมาคอยเพิ่นเนี่ย
หัวด้วยเลยครับ
โดนปล่อยเต็มๆนะครับ
อ้าว
หัวหน่อยครับ
อย่าแทงด้วยอย่าแทงด้วยล่ะ
ครับผมโอ้มีโชคมีลาภนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ดูผมมันเคาะแล้ว
เฮ้ยแทงละแทงอ่ะเฮ้ย
ครับผมงาจะหักนะครับงาจะหักนะครับ
งวดนี้เจิมแล้วนะครับไม่ได้ผมเลขนะครับแต่ขอให้ดูไว้ก่อนนะครับ
เฮ้ย
หกหลักนะครับหกหลัก หกหลักนะครับหกหลัก
โอ้ยอยากกินน้ำตาเป้า
ก็ก็ให้เสร็จถือว่าเสร็จเสร็จพิธีนะครับเสร็จพิธีนะครับก็จะ เอาครับมาดูครับ
ห่วยห่วยห่วยง่าคือคือคือกระเด็นได้วะ
ครับผมนี่นี่งาพ่อไหวนะครับที่ใส่ใส่ใส่กับ สีดอเงินนะครับ
นี่สีอ๋อใส่กับบัวบานนี่
เออเดี๋ยวมาใส่กับบัวบานแล้วครับผมครับผมโอ้ดูครับผม
ยืมได้ไหมยืมไปใส่งานแห่งานช้างอะไร
ได้ได้เลยครับได้เลยครับผม
ให้เขาดูสุดยอดบัวบานงานใหญ่ครับ
ครับ
เราต้องดัดแปลงนะครับ
แมนแมนแมนคืออยู่คืออยู่
ดัดแปลงของอีกนะครับ
ก็เอาไว้ให้ให้ให้แบบนั้น
แต่ว่าผมว่ากลัวจะไม่ถึงไหนครับจะหายก่อนนะครับงาเนี่ยดูครับจะดึงออก
โอ้
งานหลุดแล้วนะครับ
งากระเด็นครับงากระเด็น
งากำจัดงากำจายครับ
งากระเด็น
ประมูลครับงาของบัวบานนะครับ ช่วยช้างที่ตกงานนะครับ งากระเด็นครับออกจากตัวของบัวบานเองเลยนะครับ
สวัสดีครับ
เอาเจ้าของรถมาเหรอวะ
มาแล้วแต่ว่าออกแล้วครับนี่แหละ
เจิมเจิมจะโค้งแล้ว
งาเดียว
สามหกตัวเลยนั่น
วันนี้ก็เจิมเจ้าของด้วยสุขภาพพ่อไหวจะได้แข็งแรงนะครับบูบานเจิมให้ครับ
แบมแบม
ให้ก็ไล่เสนียดจังไรออกนะครับเอาไปคัดก่อนต่อไปนี้จะมีโชคมีลาภครับผมใส่ลาภก้อนใหญ่จะมาแล้วครับ
ยืมก่อนนี่นี่
ยืมก่อนยืมก่อนยืมอะไรครับผม ได้เลยครับได้เลยครับผม
ยืมงาก่อน
ครับผม
เอาตัดงาน
ครับผมนี่นี่นี่งานะครับงานะครับผม บูบานใส่งาอย่างเท่เลยครับ
เฮ้ยไปเจิมแล้ว
เอารถพ่อนะครับ
อ๋อทำไมมัน
เอ้ารถพ่อทำไมเป็นอย่างนี้ครับนี่ มีรอยนะครับนี่
บักลายบักลาย
นะครับหกกับหกหก
โอ้น้องไหลครับผม
อันนี้หกห้าหกเจ็ดนะครับ
หกห้ากับหกเจ็ดดูให้นะครับเจิมบูบาน
เออไม่นี่นะครับบัวบานเจิมแล้วนะครับ อาจจะลองออกรถกับเสียวไว้นะครับใครก็ก็ลองเสี่ยงดวงดูนะครับ จะได้รวยกันทุกคน
วันนี้ก็ดีใจมากครับ ที่ควันเล็กก็มานะครับ ควันเล็กช่องพายแซมสันก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วก็มีบัวบานเจิมรถให้ก็ขอขอบคุณบัวบานนะครับ ที่เป็นให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณสิงห์นะครับ คุณสิงห์นี่สุดยอดเลยครับ ครับผมเป็นพระเอกในดวงใจเลยครับอ้าวถ่ายผิดนะครับโอ้ถ่ายผิดครับโอ้ขอโทษนะครับหันผิดนะนี่ครับ
มัวแต่พูดแล้วไม่ได้ดูกล้องตัวเอง
อะไรครับ
ถ่ายใครก็ไม่รู้
ครับผม
ก็แต่เมา
นี่ก็ขอบคุณ
กินพ่อพ่อพ่อถ่ายใคร
บอสใหญ่นะครับ
อะไรครับผม
บอสใหญ่นี่เป็นกำลังใจให้
โอ้ได้ครับ
ชาวช้างเรานะครับ
แปลกรู้สึกว่าช่วงนี้อาทิตย์นี้ป้าบอยนี่จะชอบถ่ายคลิปเลย
ครับผมถ่ายช้างตัวเองก็ถ่ายผมกับ เอ่อควรเสือควรสิงนี่โอ้ยอดเลยครับเป็นเป็นหมื่นเลยครับผมผมไม่รู้จะถ่ายไงผมต้องเกาะติดสถานการณ์เลยครับผม <laughs> คุณไปที่ไหนผมจะติดตามผมพยายามถามนะว่าจะไปที่ไหน
ถ่ายควายหรือยังถ่ายควายหรือยัง
ยังครับยังครับผมครับวัน
ยังไม่ถ่ายเลยใช่ไหม
วันนี้ผมไปถ่ายควายผมแล้ววันนี้
เขาจะทานควายนะวันนี้
นี่ที่ไหนครับ
เขาทานควายนะวันนี้
เจ๊เจ๊โสงงเลย
เจโส
มันมันคุยในร่มอยู่อ่ะ
เออ
เจ๊โสงงว่าเอ้าตื่นเช้ามา ควายหาย
เออ
เขาทานควายกันไม่รู้เรื่องครับผม
โอ
โอ้
้
เออลองนะไอ้
ไทยโอ้ย
เฮ้ยงาหัก
เฮ้ยใครรับผิดชอบครับ ใครรับผิดชอบครับงาผมหักแล้วนี่ มันต้องมีการรับผิดชอบเกิดขึ้นนะครับ
งาหักแล้ว
กระเด็นของจริงแล้วครับ
โอ้ย งานเสด็จครับงานเสด็จครับ
อ่าประวน
ใครอยากได้ ใครอยากได้ก็ติดต่อพ่อไว้นะครับผม
กำจัดกำจายจริงเลยครับ
สุดยอดสุดยอด
งานเสด็จนะครับ
แต่ว่ามันทิพย์ไรดอกตัวนี้เดี๋ยวไว้
ไปไปไปท่านยังตัว ฮะ
จะเห็นไหม
ตัวเดียว
ท่านตัวเดียว
เพราะว่ามันมันอยู่
เออ
อ๋อท่านให้วัดบ่
มันเงา
ท่าไหนคนอยู่แล้ว
เต้
ไอ้อีจอยเห็นไหม
มันอยู่แค่นี้เอง
โอ้ยตัวจ้อยบ่
เออ
อ๋อท่านไหนเพิ่น
อืม
อืม
เอียงเหมือนเอียงวะเหมือนแขวสร้างใช่ไหม
ครับผมโอ้ได้เก็บได้ของดีหรือเปล่าอันนี้เป็นดินนะครับ
ตรงนี้มันเหมือนแขวสร้างเออรถข้างนี้ไว้เป็นตลมแต่ว่า
นี่รถพ่อไหวครับล้มก็ตามรถก็ช่างนะครับ
ดูลมก็ช่างนะครับขอให้ยอดขึ้นวะ
เฮ้ยมีดแทงมาแทงท้องตัวเองวะ
ขอให้ยอดขึ้นถ้าบัวบานเจิมให้ก็ถือว่าเป็น
ว่าว่าทำลมก็ช่างขอไป
ครับผม
ฮัลโหลครับ
ก็ถือว่ายอด ยอดดีไปหมดเลยครับ
ครับผม
เออ ยอมทุกอย่างเพื่อยอด
ครับผมเกาะติดสถานการณ์นะครับวันนี้ครูแต่งตัวหล่ออย่างเลยครับวันนี้
เป็นยัง
ฮะ
โอ้แต่งตัวขายของครับ
อ๋อ อันนี้หล่อมากครับ
แมน
แต่ว่า
ผม
แต่ง
ในไทย
แต่งตัวอ่าต้อนรับรถอ่า
เสียไว้
หัวลากรถเสียบวย
โอเคครับโอเคครับโอ้ยครับผมเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรตินะครับ
รถหัวยาว พรุ่งนี้เอาอะไรมากระบะสี่ประตู
พรุ่งนี้เอาอะไรมา
ครับผมพรุ่งนี้ก็ ยังไม่ยังไม่สร้างคอนเทนต์เลยยังไม่รู้นะครับไปนอนคิดก่อน
เอาเมียมาเจอพรุ่งนี้
เอามีรถกี่คันเอามาเจิมวันละคันนะเนาะวันละคลิป
เอา ครับนี่ก็ขอบคุณ เล็กคาราบาวนะครับที่
ครับผม
เด้เจ้าไทยผู้ใดน่ะ
ครับผมนี่ครับดูครับผม
โอ้ย
ครับผมสุดยอดคนเลยครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าครับครับ
ครับผมช้างทุก
เป็นอะไร
มีมี
เชือกช้าง
เจ้าไทยผู้ใดเดี๋ยวนี้เริ่มกล่องเนี่ย
มี
ช้างช้างทุกเชือกนี่จะเกรงใจครับผมเกรงใจควานเล็กเรานะครับผมเป็น ตำนานเลยครับผมเป็นตำนานครับนี่คนตำนานของ
เป็นตำนาน
คนในตำนานใช่ไหมครับ
จริงครับผมนี่ครับคนจริงต้องลักษณะนี้ครับผม ผมดูแล้วผมยังกลัวเลยครับ
ไปไปไปผมก็กลัวเหมือนกันอะไรจะกลับบ้านแล้วไป
ครับผมอ้าวโชคดีครับผม
ไปไปไปฝากช่องไว้ก่อนนะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับในช่องพลายแซมสันคอนเมืองด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกด
ครับผมแคปชั่น
subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับไอ้ช่องยังอ่ะ
แน่ครับ ทองเพชรครับ
อ่าช่องทองเพชรด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ให้ เอฟ ซี ร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหคนนี้ใส่ดีมากครับผมโอ้ครับผม
สิง สิง
บ่แม่นไหวที่ว่าบ่แม่นไหวที่มีอะไรไหวบุคคลทั่วไปนำ
สิง
ครับผม
แม่น
ครับผม ก็ ก็ คุณตาลีนะครับคุณตาลีก็นั่งสบายเลยครับวันนี้ โอ้คือมวนเนาะเจ้าเนาะ
ม่วนอยู่
โอ้
ม่วน
มวนคักเลย
มันคัก
หญ้าก็ดีอันนี้ก็ดี สบาย
บายดี
ครับผมโชคดีนะครับ
ครับผมครับผม
ครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ขันไรปีนี้อย่าลืมอย่าลืมไปไปเบิ่งญี่ปุ่นเด้อ
<laughs> อันนี้ครับเท่าแก่เล็กก็ไปแล้วครับผมฮะได้คลิปแล้วก็ไปแล้วครับนี่ได้ของฝากไปด้วยครับผมมีแต่รอยยิ้มนะครับมาหาบัวบานนี่ครับผม แจกรอยยิ้ม เอ้า นี่เขาทำอะไรกันนะครับนั่งเขาทำอะไรคุยกันครับ นี่ควรเกี่ยวแล้วครับผม ก็ออกอันนี้แล้วครับผม
คนทองบ่คนทองว่าว่า
เออครับผมยังไม่ได้กินข้าวผมเลยครับ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าว
นั่นอีกกินข้าวอยู่
อันนี้แดดร่มลมตกนะครับ
เออ
ก็สบายสบายนะครับซุ้มหลังคาเกี่ยวเรานะครับผม
เปียกเปียกป่ะครับ
เปียกครับเปียกครับผม พ่อไหวเปียกหมดเลยครับ ครับผมนี่เปียกหมดเลยครับ รู้สึกว่าหนาวหนาวเย็นนะครับ บัวบานเจิมให้สุขภาพผมก็จะได้แข็งแรงนะครับ ครับผมหายเจ็บหายไข้เลยครับนี่ แต่ก่อนว่าเป็นจะเป็นหวัดๆนะครับบัวบานเป่าน้ำมนต์ให้ไล่เสนียดไล่จังไรไล่ โรคไทยไล่ ออกไปให้หมดแล้วครับ มีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูโรงเมลอนอีกนะครับครับผม
ว่าหญ้ามันขึ้นอีกไหม
ว่าจะยากขึ้นอีกไหมมาเกาะติดสถานการณ์โรงเมลอนของผมนะครับที่ช่วย ช่วยการเกษตรนะครับไปดูกันเลยครับ
โอ้แดดร้อนมากนะครับ
ตรงนี้กำลังร้อนๆเลยครับ นี่ก็ต้นตะไคร้ของไข่ย้อยไข่ย้อยเป็นคนปลูก
นี่ก็ นี่ก็เกิดแล้วนะครับต้นตะไคร้ก็เกิดแล้ว
เริ่ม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 จับจับรากแล้วครับนี่ เริ่มจับยากแล้ว
จับจับราก
จับรากบ่ เอาพิษหน่อย
ไปดูต้นนั้นบ้างนะครับ
ดูครับ ก็มาดู เอ่อ การเพาะปลูกของ น้องการนะครับน้องการเราครับเรียนจบมาก็ใช้ความรู้ในการอันนี้อันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวครับผมใส่มะพร้าวน้ำหอมนะครับการเกษตรปลูกไว้นะครับ ปลูกหนึ่งสองสามต้นโอ้มีเทคนิคการปลูกนะครับด้วยการใช้ทรายนะครับ ทรายแล้วก็
อ่าน
ถ่านนะครับในการ ในการในการเพาะปลูกนะครับ แล้วมี ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับต้นนี้คล้ายๆต้นอะไรต้นยังไงต้นอะไรวะคือดีวะ
พูด
ยี่มันพูดไปได้ต้นพู ผมอะไรต้นนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรผมไม่รู้นะครับขอโทษนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็เป็นต้น มะลิใช่ไหมครับผม แม่นไหมนาย ต้นมะลิไหม นี่คือต้นมะลินะครับปลูกไว้ต้นสูงมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับฝรั่งที่ ที่อันนี้มานะครับที่ตอนมาแล้วก็มาชำนะครับ ครับผม สุดยอดเลยครับน้องการเรานะครับ เป็นคนที่ใช้วิชาความรู้ในการเรียนมานะครับ
ละเอียดอยู่นะครับ
โอ้ยมาชมมันนี่ครับผม เมื่อการมาแล้วนู่นนะครับผม สงสัยยังไม่เลิกงานนะครับ อันนี้ก็มาดูนี่ครับผม ได้ดูดู อันนี้เป็นเป็นต้นมะนาวนะครับนี่สงสัยเป็นต้นมะนาวนะครับปลูกไว้นะครับ ต้นมะนาวนะครับนี่ ครับผม ก็ ปลูกไว้เพื่อ ใช้ ความรู้มานะครับ ใช้ประโยชน์มานะครับ ก็ไปดูลงเมลอนก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ลงเมลอนนะครับ ว่าจะเป็น โอ้ มีคนขุดให้แล้วครับนี่
อืม คน
นี่คือการเตรียมดินนะครับนี่เตรียมดินในลงเมลอนนะครับในลงเตรียมดินนะครับ ใช้ในการพรวนนะครับ
หญ้าก็ออกหมดแล้วนะครับ
สงสัยการเกษตรเขาจะทำ ก็ เศษหญ้าเศษอะไรผมก็คิดว่าเศษหญ้าที่พ่อไหวมาถางไว้คลิปก่อนนะครับ ผมจะเอาออกไปแล้วครับผมไว้ตากดินแห้งป้องกันเชื้อรานะครับ ยังไงพ่อไหวก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ให้นะครับ ในการ ปลูก เมลอนของน้องการนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ